โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับผม วันนี้ผมมารีวิวนะ รีวิวบริษัท Omgt design ครับทุกคนนะครับผมนะ อันนี้คือไม่ได้อวยนะครับ คือผมทำเองทั้งหมดนะครับ จ่ายตังค์เองทั้งหมดไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นครับทุกคนนะครับ ผมให้บริษัท Omgt design ครับทำโรงจอดรถนะครับ ทำโรงจอดรถแล้วก็ทำห้องครัว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า งานเขาเนียบขนาดไหนอะไรยังไงครับทุกคนนี่ ก็โรงจอดรถนี้จะมีเข็มนะครับ เข็มสองเข็มเป็น ไอ สิบแปด ครับทุกคน น่าจะฝังอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ทำจอยเชื่อมต่อไปนะครับ อันนี้สีก็สีสามารถออกแบบได้เลย เราสามารถออกแบบได้เลย แล้วก็บอกรหัสสีไปกับทุกคนนะครับ อันนี้คือเอ่อโรงจอดรถ <coughs> ไวนิล ไวนิลทองเรียบนะครับ บวกฝ้าระแนงนะทุกคน <coughs> เอก็ โอ้ย ขออภัยครับ ก็เอามาให้ดูว่างานเนียบแค่ไหนครับทุกคนครับ ประมาณนี้ มีไฟ ไฟลงรถนะครับ สี่อัน สี่ดวงครับทุกคนนะครับ นะ อันนี้คือฝ้าระแนง เป็นระแนงนะครับ ข้าง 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 ข้างบนเป็นเนื้อในก็คือไวนิลทองเรียบครับทุกคนนะครับ แล้วก็มีตั้งเสา ตั้งเสา สี่เสานะนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้คือ บริษัท Omgt design ครับทุกคนนะครับ อ่า ประมาณนี้ คือชอบตรงความเนียบของเขา ผมชอบ ผมชอบนะครับ ความเนียบของเขา ค่อนข้างเนียบอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับทุกคน ดู ดูครับ อันนี้ต้องเรียนให้ทราบอีกทีหนึ่ง ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ จ่ายตังเองครับ ล้วนๆนะครับ เอ่อ โรงรถรวมกับ กับครัวเนี่ย สามแสนสามครับทุกคน ราคาแรงนะ แต่ถ้าได้ ถ้า เอ่อ คุณภาพ ได้คุณภาพมาอย่างเงี้ย ก็ผมชอบนะ ผมชอบก็เลยมารีวิวดู อ่ะ ไปดูห้องครัวกันบ้างทุกคน อ่ะ ดูห้องครัวครับ ห้องครัวนี้คือกระเบื้องกับยาแนว เรา เราซื้อเองเนาะ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวคือยังไม่เอา เพราะว่าก็ราคาแรงอยู่ ก็เลยงบจำกัดครับทุกคน ก็เลย ก็เลยได้ ได้โครงครัวมา คือจริงๆแล้ว โครงการบ้านมันเนี่ย คือเรา เราเข้าไปตรงเนี้ย มันจะเป็นโปร่งๆ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย คือเห็นกำแพงรั้วบ้านเลยทุกคนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึง อ่า โอเค จะเป็น เปล่าๆไม่มีผนังใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคนนะครับและอันนี้ก็คือ คือเอ่อแทงน้ำของ โครงการบ้านให้มาอันนี้คือเรามาทำเองทั้งหมดเลยบิวบิวเป็นโครงสร้างของครัวเองทั้งหมดนะครับเนี่ยครับ ชอบชอบหลังคา หลังคาแบบเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูทุกคนชอบอันนี้นะครับ เนี่ยครับงาน งานเขาเนี้ยบสีเขาเนี้ยบแล้วก็ความใส่ใจเขาโอเคครับทุกคนมีปลั๊กไฟกี่จุดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดจุดมั้งนะครับ นี่ครับมี มีกรอบให้ด้วยสำหรับว่าเอ้ยเราอยากจะเอาซิงค์มาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาใส่ให้เองครับทุกคนนะครับพอเราออกแบบปุ๊บเขาก็ ใส่ใส่ใส่ให้เองเลยนะครับทุกคนนี่ครับ นี่คือ ระแนง ระแนงบางแทงน้ำทุกคนนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่โอเคป่ะแต่ที่ชอบคือชอบหลังคาครับนะเออ นะครับแต่ดูสกปรกนะถ้า เป็นฝ้าเลยเนาะแบบเออมันจะมีแบบว่า นู่นนี่นั่นเนาะแบบ เนี่ยมาตรวจรอยรั่วด้วยทุกคนเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกหนักครับก็เลย มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับทุกคนนี่โอเค ประมาณนี้ โดยรวมแล้วชอบครับอืมชอบชอบเลยแหละ อือฮึ นะครับประมาณนี้ โอเค อ่ะน่าจะรีวิวประมาณนี้นะครับทุกคน เนี่ยครับเดินตรวจไปตรวจมานะเนี่ยครับเจอเมื่อเมื่อวานฝนตกหนักครับทุกคน ก็เลยมาดูครับว่าตรงนี้คืออะไรวะเป็นสีสนิมเนาะแต่เดี๋ยวต้องแจ้งเขาอีกทีหนึ่งว่า เป็นอะไร เมื่ออาทิตย์ก่อนยังไม่เจอนะครับผมนะพอดีเมื่อวานฝนตกหนักก็เลยมาดูครับว่า ว่า มันเป็นยังไงบ้างมีรั่วมีซึมอะไรไหมนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะอ่ะ เจอหนึ่งจุดแล้วนะครับแต่ก็ยังโอเคครับเขารับประกันงานอยู่แล้วนะครับหนึ่งปีครับทุกคน นะจ๊ะ ไปดูอีก หลังคาข้างบนแล้วกันนะครับทุกคนครับ ตัวอะไรอ่ะ
มีหนวดด้วย แห้งเขาแห้งแล้ว
<laughs> แห้งตายเลยเหรอ อ่ะตรงนี้คือหลังคาครัวครับ ก็แน่นอนว่า เราเลือกเองครับมันฝ้านะ เนี่ยถ้าเราทำความสะอาดอะเราก็ต้องมาทำทำความสะอาดฉีดน้ำอะไรตรงนี้นะ
อืม
เออมีรางน้ำฝนนะครับตรงนี้ นะ อืม
มีหลังเดียว
แล้วก็ หลังคาโรงรถครับ นี่ตรงนี้แดดเยอะหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้ ติดผ้ามงผ้าม่านเลยนะครับ ก็ดูแล้วโอเคนะไม่รั่วนะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนัก นะครับโอเคประมาณนี้ เนี่ยครับตะกี้นี้คุยกับช่างแล้วนะครับผมนะช่างเขาก็เดี๋ยวจะมา ส่งทีมช่างมาแก้นะครับทุกคนนะครับประมาณนี้ก็โอเคอยู่สำหรับการบริการหลังการขายนะครับทุกคนอ่าโอเค